สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยครับท่านโดยหวังว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันเลยมาเจอหน้ากันทุกวี่ทุกวันแบบนี้นั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าคลิปนี้นั้นจะติด1ในมาช้า2ในมาแรงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยสถานการณ์วันนี้หลายต่อหลายเรื่องทั้งเรื่องของกลุ่มใน Facebook ย้ายประเทศกันเถอะตอนนี้ก็พุ่งทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยกลุ่มนี้นั้นตอนแรกตั้งมาเล่นๆเมื่อวันเสาร์ที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยผ่านเวลามา3วันจนถึงตอนนี้นั้นคนติดตามใน Facebook ตอนนี้ทะลุ 558,534 รายเป็นที่เรียบร้อยเพิ่มเร็วมากอย่างมีนัยสำคัญนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สร้างกลุ่มเมื่อวันเสาร์ที่1พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองโดยตอนแรกนั้นทางเจ้าของเพจหรือว่ากลุ่มนี้นั้นบอกว่าสร้างมาเล่นๆแต่ทำไปทำมาตอนนี้จริงจังอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดนึกย้อนไปในอดีตนั้นก็จะมีพวกไอ้หมอชังชาติไอ้พวกบ้าๆบอๆคอแตกบางตัวนั้นบอกว่าถ้าเกิดไม่พอใจก็ไล่ไปประเทศอื่นนั้นตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใกล้ความจริงขึ้นไปทุกทีแล้วแล้วก็ยอดโควิดวันนี้พุ่ง 2,041 รายแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มนั้นเยอะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเทียบกับเมื่อวานนั้นโดยเมื่อวานเสียชีวิต21รายแต่วันนี้เสียชีวิตถึง31รายก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางสมุทรปราการตอนนี้นั้นคลัสเตอร์การติดโควิดรวมทั้งหมดนั้นเกินทะลุ 1,000-2,000 รายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นแล้วก็ตอนนี้ภูมิใจไทยก็ได้ออกมาโวยสุทธิชัยหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยเสนอ fake news กล่าวหาอนุทินขวางเอกชนนำเข้าวัคซีนครับท่านโดยเกิดจากรายการที่จัดกับวีระธีรพัฒน์ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใครอีกคนนึงแล้วนั้นจำไม่ได้ตอนแรกคุยอะไรสักอย่างนี้อยู่ช่อง 9 แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นคุยให้คิดตอนนี้ก็มาอยู่ที่ช่องไทย PBS แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้โดนสวนจากไอ้พวกภูมิใจไทยอย่างชั่วนาตาปีว่าเป็นการเผยแพร่ fake news โดยใจความบางตอนนั้นสุทธิชัยหยุ่นได้ออกมาบอกว่าตอนระหว่างการประชุมครั้งแรกๆนะทางหอการค้าก็ไปบอกกับนายกท่านนายกนี่วัคซีนมาไม่ทันแน่เลยเพราะว่ามันมีคอขวดมันติดอยู่ตรง กระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านโดยอาจเป็นสาธารณทุกข์หรือเปล่านั้นก็อย่าไปอ่านแบบนั้นแล้วท่านเจ้ากระทรวงน่ะท่านพยายามผูกขาดใช้คำนี้ผูกขาดเรื่องวัคซีนน่ะอย่างนี้ไม่ทันนะท่านนายกคำนี้ก็ดันไปเข้าหูถึงรัฐมนตรีหนูสิแกก็ยั่วแกก็วิ่งไปหาท่านนายกก็บอกท่านนายกไม่จริงถ้าเอกชนนำเข้ามาแล้ววัคซีนแล้วที่เราสั่งไป100 ล้านโดสก็เหลือ4ชาวบ้านก็ด่าเรา4แล้วก็ข้อ2ชาวบ้านก็บอกเอกชนเก่งกว่ารัฐบาล4 3ถ้าเอกชนได้มาเองแล้วมีคนไปฉีดจ่ายตังค์เราก็จะถูกด่าคนรวยจะได้ฉีดก่อนคนจนรัฐบาลเสียหายอีกการเมืองฉะนั้นนายกไม่ได้เลยนะเอกชนมาช่วยซื้อเองไม่ได้แต่ช่วยอย่างอื่นได้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากสุทธิชัยหย่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่อ่านนี้ของสุทธิชัยหยุ่นครับท่านโดยก็ต้องกลับมาเสียงเดิมดีกว่าเพราะว่าเสียงนั้นไม่ค่อยถนัดก็ต้องจับตามองว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านโดยก็ได้ออกมาจั่วว่าเป็น fake news นั้นก็ไม่ทราบว่าจะต้องเป็นอย่างไรโดยสุทธิชัยหยุ่นได้ออกมา บอกเมื่อ 2-3 วันก่อนในรายการคุยให้คิดนั้นที่จัดกับวีระธีรพัฒรานนท์แล้วก็อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้กระทันหันนะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยโดยก็ได้มีการออกมาพูดแบบเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมผมโค้ดเขียนอย่างละเอียดเลยเมื่อกี้ว่าเป็นโค้ดมาจากที่สุทธิชัยหยุ่นพูดเลยสร้างความเมื่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านยาวแบบนี้ก็สรุปคือเมื่อกี้ก็อ่านให้ท่านฟังแล้วนั้นก็สรุปคือส่งผลให้หนูออกมาเต้นนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ติ๊กชีโร่แต่อย่างใดโดยออกมาเต้นนี้ก็ได้ทำการไปบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะเสียผลประโยชน์ทางการเมืองจะโดนชาวบ้านด่าถ้าเกิดต้องจ่ายตังอะไรต่างๆนานานี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกท่านอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเหนื่อยนะเพราะว่าบางคนก็ถามไอ้บ้านนี้มันเดินไปบอกหลายคนเหลือเกินผมก็อยากจะเดินไปบอกท่านว่าอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะเพราะตอนนี้ได้ข่าวว่าสุทธิชัยหยุ่นไม่ใช่สุทธิชัยหย่อนแต่อย่างใดนั้นได้ทำการโพสต์ขอโทษอนุทินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆวันนี้ยอดตายพุ่งโควิดวันนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อ 2,041 รายแล้วก็เสียชีวิต 31 รายนะครับท่านผู้ชมมากขึ้นมาอย่างชั่วนาตาปีแล้วตอนนี้นั้นก็ต้องจับตามองต่อไปแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นั้นได้ออกมาเป็นไวรัลอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวสร้างเพจแม่มึงเอ้ย3วันนั้นคนติดตามเกินครึ่งล้านไปแล้วนั้นโดยตอนนี้สมชัยศรีสุทธิยากรเตือนย้ายประเทศกันเถอะไม่เฟ้อขันเอ้ยไม่เพ้อฝันโอ้ยทำไมกูเป็นแบบนี้วะโทษครับแล้วก็คำนวณเลขหัวกะทิที่จะลาไทยนะครับท่านผู้ชมโดยผมอ่านเกือบจะออกเป็นกะลาแล้วเมื่อกี้นี้ก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยบางช่วงบางตอนนั้นประชาชนทั้งหลายก็ได้ออกมาบอกว่าอย่าไปกลัวที่จะได้ไปเป็นพลเมืองชั้น2ชั้น3ในประเทศที่พัฒนาแล้วเพราะทุกวันนี้เราก็ไม่ได้เป็นพลเมืองชั้น1ในประเทศอยู่ดีอันนี้ดีเว้ยโอ้ชอบอันนี้แล้วก็อีกอันนึงก็มีวิธีการย้ายแบบไม่ต้องมีผัวไหมคะเพราะดูทรงแล้วน่าจะหาผัวไม่ได้อุ้ยตายแล้วตายแล้วใครกันเนี่ยโดยผมยังว่างใช่ไหมวะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวแต่อย่างใดโดยตอนนี้ชาวโซเชียลออนไลน์กำลังตื่นเต้นกับกลุ่ม Facebook ย้ายประเทศกันเถอะที่สร้างความหวังและความเป็นไปได้สำหรับผู้ที่ต้องการไปใช้ชีวิตหรือทำงานในต่างประเทศโดยสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการกกต.ชี้ไม่ควรมองข้ามพร้อมคำนวณตัวเลขหัวกะทิโดยหัวกะทิที่ว่านี้ไม่ใช่กะทิที่อยู่ในกะลานะครับท่านผู้ชมมันนั้นมันสลิมลอดช่องข้ามผ่านช่างกับแม่มันไปก่อนโดยพร้อมคำนวณตัวเลขหัวกะทิในกรุ๊ปหวั่นปรากฏการณ์สมองไหลโดยสมองไหลที่ว่านี้ก็ได้เคยเกิดมาขึ้นแล้วที่ตอนนั้นสมัยฮิตเลอร์นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ฮิตเลอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นโดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั้นก็ได้ทำการโดนลี้ภัยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าหลังจากที่โดนประกาศอะไรจากฮิตเลอร์เพราะว่าเป็นยิวนั้นก็ได้ทำการไปที่อเมริกานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้คิดค้นการผลิตปรมาณู E เท่ากับ MC square ครับท่านอุ้ยดูเหมือนเก่งเลยนะครับท่านผู้ชมผมดูเหมือนเก่งเหลือเกินเลยโดยตอนแรกนั้นอาจเป็น E ยกกำลังสองอะไรต่างๆน้องสาวก็บอกE square อะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ EA แต่อย่างใด ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นครับท่าน โดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความดุเดือดเมื่อกี้กำลังนึกอยู่ E เท่ากับ MC ยกกำลังสองตอนแรกพูดแบบนี้น้องสาวก็มาสะกิดว่า E เท่ากับอะไรวะ square อะไรก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆอีกสำนักหนึ่งอันนี้ประชาชาติธุรกิจย้ายประเทศกันเถอะกลุ่ม Facebook ที่ชวนให้สงสัยคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ที่ไหนก็ได้มีการออกมาตั้งคำถามต่างๆนานาทำความรู้จักกลุ่ม Facebook ที่มาแรงตอนนี้ย้ายประเทศกันเถอะเพราะอะไรชาวโซเชียลถึงตื่นเต้นกับกลุ่มน้องใหม่นี้จนมีสมาชิกเกือบ 500,000 คนภายในเวลาเพียง 2 วันติดตามได้เลยโดยจะติดตามได้เลยหรือจะได้จังหวัดอื่นที่ไม่ใช่เลยนั้นผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้ทะลุ 500,000 กว่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็กดจอยกรุ๊ปไปแล้วครับท่านแต่เกิดปรากฏการณ์ทำไมมันยังเข้าไม่ได้ก็ไม่อาจแน่ใจได้หรือว่าต้องรอเขาอนุมัติก่อนนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ย้ายประเทศกันเถอะ real time ตอนนี้นั้นผู้ติดตามก็เป็นแบบนี้โดยผมกดเข้าร่วมไปที2ทีแล้วนั้นก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติแต่อย่างใดโดยถ้าเกิดท่านกดเข้าร่วมนั้นก็จะมีคำถามวัตถุประสงค์ในการเข้ากลุ่มของท่านคืออะไรแล้วก็2หากย้ายประเทศได้ท่านอยากย้ายไปประเทศไหนเพราะอะไรนะครับท่านผมก็เขียนไปว่าประเทศเดนมาร์กเพราะอะไรก็ไม่อาจจะแน่ใจได้นะครับท่านผู้ชมก็ออกมาแถลงเลี่ยนไขเบื้องต้นว่าตอนนี้นั้นเด็กสมัยชาติพัฒนานั้นซึ่งก็คือสมัยพวกผมโดยตอนนั้นสมัยนักชาติมานักซิ่งนะครับท่านผู้ชมชาติชายชุนวันก็ได้โดนปรากฏการณ์ต่างๆนานายึดอำนาจอะไรต่างๆนานาไปตาม step ของประเทศนี้แล้วก็เด็กสมัยนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ตอนนี้ไม่ได้เหมือนประเทศไทยในกาลาอย่างเมื่อก่อนแล้วโดยเมื่อก่อนนั้นจะทำอะไรแต่ละทีหนึ่งนั้นแม่มึงเอ้ยกว่าจะรอต่อเน็ตได้ก็ลุ้นนะครับท่านผู้ชมเกือบ30กว่านาทีกำลังเล่นอินเทอร์เน็ตด้วยความช้ามันโหลดช้าเหลือเกินปรากฏว่ามีคนโทรเข้ามาในสายโทรศัพท์บ้านนั้นก็ส่งผลให้อินเทอร์เน็ตหลุดก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรดีแล้วซึ่งวันนั้นต่างจากวันนี้เยอะโดยตอนนี้นั้นบรรดาเด็กรุ่นใหม่หัวกะทิแล้วก็หัวไม่กะทิทั้งหลายแหล่ที่ไม่ใช่สลิ่มลอดช่องมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นตอนนี้ก็ได้ประกาศก้าวอย่างเป็นทางการแล้วโดยบางคนก็ถึงขั้นว่าจะสอนภาษาอังกฤษสอนภาษาที่ประเทศที่ไปอยู่นี้แล้วก็จะสอนวิธีการต่างๆนานานั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม โดยรู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียวขอให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลนั้นไม่รู้ว่าจะใช้กับกาลาแลนนี้ได้หรือเปล่านั้นโดยถ้าเกิดเป็นพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นรู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียวนั้นก็ไม่ทราบว่าจะเป็นความงมงายโบ้หรือเปล่าท่านทั้งหลายชอบพูดมาแบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกอีกแล้วซึ่งท่านทั้งหลายก็น่าจะบอกว่ามึงหุบปากไปซะโดยหุบปากไปซะนี่ไม่ได้หมายถึงประยุทธ์แต่อย่างไรอาจจะหมายถึงผมก็ได้แล้วก็ขอให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลรู้อะไรรู้กระจ่างแต่อย่างเดียวโดยถ้าเกิดสมมติรู้กระจ่างแต่อย่างเดียวนี้แต่ปรากฏว่าไอ้เรื่องที่รู้นั้นมันเป็นเรื่องโง่ๆเราก็จะทำอย่างไรดีก็อย่าเพิ่งไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดย ตอนนี้ผมก็กำลังจะเลื่อนหาครับท่าน โดยตอนนี้โควิดสมุทรปราการยอดรวมพุ่งทะลุ 2,000 รายติดเชื้อวันละ100เช็คจำนวนเตียงผู้ป่วยนะครับท่านผู้ชมโดยอัปเดตเกาะติดโควิดสมุทรปราการยอดทะลุรวม 2,000 รายติดเชื้อวันละ100ทะยานไม่หยุด 5 วันติดต่อกันเช็คจำนวนเตียงผู้ป่วยต่างๆนานาตอนนี้ก็เพื่อนผมคน2คน3คนแล้วโดนโควิดงาบไปแดกหัวกระบาลแล้วก็ตอนนี้ได้ไปอยู่โรงพยาบาลสนามไปที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็ภาวนาให้หายไวๆนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่ก็ยิ้มได้เลยถ้าเกิดสมมติเปิดหลงเข้ามาฟังส่วนชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านก็ได้ออกมาตอนนี้นั้นมีปัญหาเรื้อราคาราคาซังแล้วไม่ทราบว่ารัฐบาลของประยุทธ์นั้นมันจะทำอะไรได้หรือเปล่าโดยตอนนี้คลัสเตอร์ทองหล่อนั้นรักแท้แพ้ทองหล่ออะไรต่างๆนานาที่มีออกมานั้นตอนนี้ก็อาจจะกลายเป็นอดีตไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้คลัสเตอร์ทองหล่อสู่คลัสเตอร์คลองเตยตอนนี้เป็นที่น่าจับตามองโดยชูวิทย์จี้ตรวจเชิงรุกชุมชนคลองเตยหวั่นซ้ำรอยคลัสเตอร์ทองหล่อขออย่าปิดตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ผมสรุปสรวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเพราะเห็นหน้าของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้วนั้นกูจะขำยังไงดีวะเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโดยได้ไปฟังนักวิเคราะห์บางคนนั้นบอกว่าถ้าเกิดสมมติจะล็อกดาวน์จริงๆนั้นควรทำตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์จะเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าอาจจะทำให้การแพร่ระบาดนั้นมากขึ้นอย่างน่าใจหายอย่างมีนัยสำคัญซึ่งตอนนี้ก็เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นจริงแล้วแต่สาเหตุที่รัฐบาลอาจที่จะไม่กล้าล็อกดาวน์ตอนนั้นเพราะอาจที่จะกลัวโดนด่าแล้วก็กลัวที่จะโดนเงินชดเชยเยียวยาหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านโดยเก่งเหลือเกินเรื่องการแจกแต่งนโยบายสวยหรูเราชนะเราไม่แพ้แล้วก็หมอพร้อมเมื่อวานนั้นสรุปคือมันก็ยังไม่พร้อมนะครับท่านผู้ชมนโยบายสวยหรูแต่ว่าหู จนยันตายหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆชูวิทย์จี้ตรวจเชิงรุกชุมชนคลองเตยหวั่นซ้ำรอยคลัสเตอร์ทองหล่อเป็นคลัสเตอร์คลองเตยหลังตรวจพบหลายรายแล้ววอนอย่าปิดบังตัวเลขก็ต้องขออภัยด้วยที่อ่านสลับสลวนไปเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรโดยตัวอักษรมันเล็กแล้วก็ผมก็ชอบตาฝาดอยู่เรื่อยๆเลยโดยระหว่างที่อ่านไปนั้นก็นึกว่ากูจะตาฝาดตอนไหนดีวะสรุปคือมันก็เลยช้าไปนิดหน่อยขออภัยด้วยส่วนชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรคประเทศไทย โพสต์เฟซบุ๊กคลัสเตอร์คลองเตยตามจากวงในที่โรงพยาบาลจุฬาเมื่อคืนมีผู้มาตรวจเชื้อโควิดหลายรายที่มีอาการหนักและเชื้อลงปอดแล้วอันหมายถึงติดมาหลายวันแล้วที่สำคัญมาจากชุมชนแออัดคลองเตยอย่างที่ทราบชุมชนคลองเตยเป็นพื้นที่ชุมชนที่มีความเป็นอยู่อาศัยแค่ผนังไม้กั้นกับสังกะสีมีทุกเพศทุกวัยหาเช้ากินค่ำอาจไม่ได้มีการระมัดระวังสูงอย่างคนมีสตุ้งสตางค์ต่างๆนานานั้นแล้วก็ตรวจพบอยู่หลายรายแล้วนะครับท่านผู้ชมถึงขนาดมาตรวจ8คนติด5คนแล้วถ้าเกิดสมมติมาตรวจเพิ่มกว่านี้นั้นจะติดน้อยติดเพิ่มอย่างไรนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยทิ้งท้ายว่าครั้งนี้ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าตามมาแก้ไขไม่ทัน โดยอาจจะแพร่ไปทั่วแบบคลัสเตอร์ทองหล่อที่เริ่มจากคนรวยแล้วไปซวยคนทั้งประเทศรวมถึงคนจนเที่ยวนี้เกิดที่คลองเตยชุมชนแออัดแล้วแพร่เป็นคลัสเตอร์คลองเตยเขตคลองเตยมีทั้งย่านคนรวยอย่างสุขุมวิทและคน อะไรวะและคนจนในย่านชุมชนแออัด เหมือนสภาพแดนนรกสวรรค์อยู่ในภพเดียวกันหากเกิดโควิดแพร่ระบาดในนั้นดูจะไม่จืดเลยนะครับท่าน เตือนแล้วกันนะครับเจ้าพ่อเจ้าประคุณเอ๋ยนายชูวิทย์ระบุโอยกูทำไมเป็นแบบนี้วะก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนบอกจากชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมโดยได้ทำการออกมากระทุ้งรัฐบาลหีบศพนี้มันโอ้ยตายแล้วตายแล้วไม่มีในข่าวแต่อย่างใดนะครับท่านสำหรับไปนั้นโดยเมื่อกี้ผมก็ใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินในการที่นั่งตรงนี้แล้วก็นึกว่ากูจะพูดอะไรขึ้นต้นดีหรือว่าลงท้ายดีนั้นสรุปคือตอนนี้ ก็ตัดสินใจกดไลฟ์สดไปเลยแล้วก็เอามานั่งแถลงเรียนไขสรุปว่ามันไปได้เว้ยเฮ้ยส่วนเมื่อคืนมีเหตุปะทะเดือดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กลุ่มรีเดมนั้นประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนั้นก็ได้ยินเสียงกระสุนยางอย่างมากมายก่ายกองหรือเปล่าหรือเสียงพูดต่างๆนานาด้วยนั้นอันนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามา โดยปะทะเดือดช่วงค่ำหลังรีเดมยุติชุมนุมคอฝอบุกซอยรัชดา32ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อคืนทาง Voice TV และช่องต่างๆนั้นได้มีการไลฟ์สดครับท่านแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตะกรวดใช่ไหมวะอะไรสักอย่างหนึ่งตำรวจเอ้ยชอบอ่านผิดโอ้ถ้าเกิดตำรวจลงเข้ามาฟังก็สวัสดีด้วยฟังอยู่มึงก็อย่าเพิ่งยิ้มฟังข่าวต่อ แล้วก็มีการไปปิดซอยรัชดา32อ๋อผู้ชุมนุม ชายถูกจับกุมมันรัชดา32หรือว่า32ผู้ชุมนุมชายถูกจับกุมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นว่าหลังจากที่มีการประกาศให้ยุติการชุมนุมแล้วนั้นก็ให้เวลา3นาทีผมก็นั่งนับอยู่ผ่านไปไม่นานชุกุทยาไม่ทันได้นาทีหนึ่งก็เหลือ1นาทีแล้วหลังจากนั้นก็มีการบุกครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรกลัวไปหมดแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้ส่วน อะไรของมันว่าเนี่ยหลังจากที่เปิดมาเจอเรื่องหน้าเจอประยุทธ์นี่ก็ส่งผลให้ผม กูอยากจะย้ายประเทศจริงๆแล้วแต่ติดปัญหาตรงที่ตอนนี้ซับจางครับท่านเศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้นั่งลงเฮ้ยไอ้นักโทษจะกลับมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าเดลินิวส่งเข้ามาเหิมเกิมไอ้สีจ้าซัดม็อบชุมนุม ลิอ่านละเมิดอำนาจศาลโดยสีจ้าณภูเก็ตซัดม็อบชุมนุมลิอ่านละเมิดอำนาจศาลข่มขู่ผู้พิพากษาย้ำชัดคนไทยต้องเคารพฝ่ายตุลาการถามผบ.ตร.ทำไมปล่อยศาลให้โดดเดี่ยวหากคุ้มครองไม่ได้สมควรเปลี่ยนตัวนครบาลหนึ่งหรือไม่ก็ตัวเองจะเอาตัวไม่รอดแล้วหลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นพยายามที่จะบี้ให้หอกนี้ออกจากการเป็นสส โดยการต้องคดีต่างๆนานาตามที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกมานั้นผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปอะไรกูจะพูดดีไหมว่าหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจออกมาหิวแสงหาตีนไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวเอ้ยหาซีนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวส่วน3พิธีกรเรื่องเด่นเย็นนี้ลาจอเปลี่ยนชุดใหม่ยกชุดบอกลาโต๊ะข่าวบันเทิงและอีกกว่า4รายการนั้นก็สร้างความปลื้มปิ่มให้กับประชาชนทั้งหลายที่ไม่ได้เป็นสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมโดยสาเหตุของความยินดียินร้ายที่ว่านี้ก็มาจากการที่นายธีระธัญญาไพบูลย์นั้นได้เด้งกระดอนไปอยู่ช่องสลิ่มที่มันชื่นชอบแล้วนั้นก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าจะมีความสุขหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าตอนนี้ผมมีความสุขอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่จะไม่ต้องเห็นในพวกสลิ่มลอดช่องพวกนี้มันมาโผล่ในหน้าจออีกแล้วนั้นก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไข เบื้องต้นในเรื่องทั้งหลายได้รับฟังกันก่อนครับท่านโดย 10 เขตติดเชื้อหนาแน่นที่สุดเผยสาเหตุคนติดเชื้อในบ้าน แล้วก็ในร้านอาหารเยอะที่สุดนะครับท่านผู้ชมโดยติดเชื้อในบ้านนั้นรู้สึกว่าจะทะลุไปกว่า 40 หรือว่า 54% อะไรสักอย่างเนี่ยก็ต้องจับตามอง โดยกรุงเทพมหานครยังนำอันดับ 1 675 ราย ยอดสะสม 13,958 ราย ส่วนนนทบุรีอันดับ 2 277 ราย แล้วก็สมุทรปราการ 161 ราย เรียงลงมาชลบุรีสุราษฎร์เชียงใหม่ปทุม นครศรีธรรมราช สมุทรสาครพัทลุง ก็เป็น 10 จังหวัดที่ยอดการติดเชื้อสะสมโควิด -19 สูงสุดนะครับท่านผู้ชมโดยหากท่านทั้งหลายหลงเข้ามาฟังนั้น อาจจะเห็นว่าผมอ่านข่าวบ้าๆบอๆคอแตกหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆถ้าเกิดจะไม่ได้กดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน โดยขณะนี้ถ้ากำลังฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียง หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจใช่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักหน่อยจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่านเงยเกือบไม่ทันแล้วขอบคุณครับ